สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาครับติดตามสถานการณ์ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ นะครับตำบลโนนราศีอำเภอบรบือมหาสารคาม มาดูซิวันนี้เขาทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากจุดนี้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายอ่างหรือว่าด้านนอกอ่าง ทิศทางที่ น้ำจะ ไหลออกจากอ่างเมื่อเกินระดับกักเก็บ เป็นภารกิจเสริมดินครับ เสริมดิน รถบรรทุกสิบล้อเอามาเท รถแบคโฮก็จะ ตักขึ้นไปเสริมเติมออกไปครับ ก็จะเป็น คันดินนะครับ คันดินรอบนอก ชั้นหินก็จะอยู่ข้างใน เป็น ช่องระบายน้ำนะครับหรือว่าเป็นคลองน้ำ ข้างในเป็น หินข้างนอกเป็น ดิน อ่าเป็นคันคลองคันคู มุ่งตรงไปด้านหน้านี่แหละครับ ไปหา ลำคลองเดิม ที่ตอนนี้รอการ จัดระเบียบเข้ารูปของไอตัวลำคลอง ที่รอรับน้ำจาก บริเวณด้านท้ายอ่าง ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่า ชั้นหินเนี่ยก็จะถูก วางไม่ว่าจะเป็นด้านล่างหรือว่าด้านข้าง ต่อจาก ชีทพายที่ ปัก สลับเป็นขั้นบันไดลงมานะครับ ซึ่งแต่ละขั้นก็จะมีความยาว ก็ประมาณ ห้าหก เมตร นะครับเป็นขั้นบันไดครับ เนี่ยจากจุดที่ผ้าขาวๆอยู่ถอยไปนู่นก็จะเป็น แนวราบ ระดับเสมอครับ ส่วน จุดนี้ขึ้นมาก็จะเป็นขั้นบันได เรียงขึ้นมาเลย นี่มอง มองลอดไปนะครับ ไอตัวสปริงเวย์หรือว่า ตัวฝายน้ำล้น ชั่วคราวนะครับ ตรงนี้ก็มีชีทพายกั้นเอาไว้ น้ำก็จะได้วนกลับ ข้างใน ตัวอ่างเป็นยังไง ไปดูครับ ก่อนจะดูข้างในก็หันออกมารอบนอกอีกนิดนึง อู้ติดลมแล้วมั้งนั่น รถสิบล้อ ตรงนี้ก็ดึง รีด slope เป็นชั้นเป็นขั้นบันไดเหมือนกันครับ ทีแรกนึกว่าจะวางหินแต่ไม่ได้วางหินนะครับเอาอย่างนี้เลย มองจากมุมสูงลงไปครับ ด้านท้ายอ่าง ฝั่งนี้คือฝั่งของบ้านบ่อหลุบนะครับ ก็หินก็มาเรื่อยๆ ฝั่งนู้นคือฝั่งของบ้านโคกกลาง ที่เห็นกองอยู่ด้านข้างนะครับก็คือ ตัวสะพานแบริ่งครับสะพาน ชั่วคราว ที่พร้อมจะ ทำการติดตั้งแล้ว ลำเลียงเข้ามา บริเวณหน้างานแล้วครับ เหลืออย่างเดียวก็คือเหลือ ติดตั้งสะพานก็คือสมบูรณ์แบบเลย ก็สามารถเปิดใช้เส้นทางแล้วก็ ปิด เส้นทางด้านล่างได้เลย จะเปิดทางน้ำเต็มรูปแบบ คราวนี้หันมาดูด้านในครับ นี่คือด้านในของตัวอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ อ่ามองไปครับก็จะเห็นแนว slope ของพี่บูมยาวเขาดึงเอาไว้สวยงามเลย ชั้นหิน นะครับ ชั้นหิน อ่า กำแพงน้ำ ชั้นหนึ่งก่อนที่จะล้นมา สู่ ฝายน้ำล้นชั่วคราวเนี่ยตอนนี้ ระดับหินนั้นพอแล้วครับ จะมีจุดหนึ่งคือจุดนี้ครับ สังเกตว่าหินนั้นจะ ระดับไม่เสมอกันจุดนี้จะให้น้ำล้นครับ พอน้ำล้นมาปั๊บ ก็จะมานี่แหละ ล้นลงมานี่ก็ค่อยล้นข้ามมานี่ต่อ ตรงนี้เขายังเรียงหินไม่เสร็จนะครับ เนี่ยเขาจะใส่หินด้วย ใส่หินเรียงรายตกแต่งไปนี่แหละ คันอ่างชั้นในฝั่งของบ้านบ่อหลุบ ยังไม่แล้วเสร็จ รถแมคโครตักดินครับตักดินส่วนเกินใส่รถบรรทุกสิบล้อแล้วก็ เอาลงไปเทด้านล่าง เนี่ย ไปเทด้านล่างตรงนี้แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ติดโลมแล้วคันหนึ่ง เข้าไปช่วยแล้วครับ เอาดึงออกมา ดึงออกมาครับ โอเคพ้นแล้ว อ่า เดี๋ยวมาดูต่อ งานหินแล้วก็งานดินนะครับฝั่งของบ้านบ่อหลุบยังไม่แล้วเสร็จอ่ายังเหลือตกแต่งเหลือ ปรับเสริมเติมเกียร์ ส่วนทางฝั่งของบ้านโคกกลางนะครับ ก็ถือว่า แล้วเสร็จแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ติดตั้ง สะพานชั่วคราวเท่านั้นเอง ชั้นดินด้านนอกแล้วก็ด้านในเนี่ยก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วด้านนอกก็จะทำเป็นขั้นบันได ส่วนด้านในก็จะดึง slope ทางยาว นี่คือด้านนอกนะครับ ชั้นบนถือว่าเสร็จหมดแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้วเหลือแค่ด้านล่างครับที่ เสริมดินเป็น คันบังคับน้ำ ออกไปนู่นนะครับ ต่อออกไป งานหลักๆตอนนี้นะครับ ก็เหลือเฉพาะ การติดตั้ง สะพานชั่วคราวครับจุดนี้ นี่แหละคือบรรยากาศโดยรอบ ในท้องนา เก็บดินออกมาหมดเรียบร้อย เครื่องจักรเนี่ยเขาถอนกำลังไปบางส่วนแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องจักรที่อยู่ที่บริเวณ จุดที่อ่างแตกเนี่ยหลังจาก ทำภารกิจกันมา ประมาณ ยี่สิบวันนะครับ นี่แหละคือบรรยากาศ หินข้างในเสร็จเรียบร้อย รวมไปถึง งานดินของฝั่งบ้านโคกกลางเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือฝั่งบ้านบ่อหลุบเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ งานหลักคือติดตั้งสะพาน นี่นะครับ ที่เหลืออยู่ตอนนี้ครับที่จะ ทำส่วนด้านนอกนะเขาจะต่อเติมออกไปเรื่อยๆ จนไปถึงนะไปถึงลำ ถึงน้ำนั่นแหละครับ สุดยอดครับ ชื่นชมทีมงาน ปีงบประมาณที่ จะ มีงบมา สร้างแบบถาวรเมื่อไหร่นะครับ ก็รอดูกันต่อไป ว่าจะเป็นปีไหน ปีหน้าหรือปีต่อไป ได้มาเมื่อไหร่เขาก็จะมาสร้างแล้วก็รื้อ รื้อนี่ออกครับ หรือเหล็กหรือ หินหรืออะไรนี่แหละที่ทำไว้เนี่ยคือทำชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้เห็นแหละว่าจะสวยงาม หน้าตาออกมา สมบูรณ์แบบเป็นอย่างไร ขาดอยู่อย่างเดียวตอนนี้ก็คือขาดตัวสะพาน เดี๋ยวเขามาติดตั้งเมื่อไหร่ เราอาจจะได้ ชมไปพร้อมๆกันนะครับถ้าเกิดว่า ไม่ติดธุระที่อื่นก็จะมา เก็บภาพบรรยากาศณจุดๆนี้ ให้กับท่านที่ ติดตาม สถานการณ์ตั้งแต่วินาทีแรกที่อ่างแตกจนถึงวินาทีนี้ครับ คลิปนี้ต้องขอพักไว้ก่อนแล้วครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ